สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซี พวกเขานั้นคือทีมที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ โดยมันเป็นเงินที่สูงถึง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านยูโรเลยทีเดียว และเชลซีนั้นมีทีท่าว่าจะยังเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า แนวรุกสุดโหดของเชลซี เหล่านักล่าแห่งทัพสิงโตน้ำเงินคราม ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู แปดแปด ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรเบิร์นลีย์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจแอดมาเลยที่ แอท ดับเบิลยู แปดแปด ที เอช แซด โดยเรามาเริ่มกันที่แนวรุกสุดโหดของเชลซีคนแรกได้แก่ นิโคลัส แจ็คสัน กองหน้าทีมชาติเซเนกัลวัย ยี่สิบสอง ปี โดยสำหรับนิโคลัส แจ็คสัน เชลซีนั้นเพิ่งคว้าตัวเขามาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านยูโร ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วนิโคลัส แจ็คสันนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบียาร์เรอัลโดยการลงสนามไป สามสิบแปด นัดซัดไปถึง สิบสาม ประตูกับอีกห้าแอสซิสต์โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้ นิโคลัส แจ็คสันนั้นได้ลงประเดิมสนามให้กับเชลซีไปแล้ว ในเกมที่เชลซีเสมอกับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรก ซึ่งเขาสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว แต่ก็ยังต้องปรับในเรื่องของความเฉียบคมอีกเยอะ โดยจุดเด่นของนิโคลัส แจ็คสันที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของความเร็วและความแข็งแกร่ง แนวรุกสุดโหดของเชลซีคนที่สองได้แก่ โนนี่ มาดูเอเก้ แนวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี โดยในรายของโนนี่ มาดูเอเก้ เขานั้นย้ายมาร่วมทัพเชลซีตั้งแต่ในช่วงครึ่งฤดูกาลที่แล้ว โดยได้ลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู แต่ทว่าในฤดูกาลนี้ทัพสิงโตน้ำเงินครามภายใต้การคุมทัพของมาริซิโอ โปเชตติโน มาดูเอเก้นั้นเหมือนจะยังไม่ดีพอที่จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด นักเตะตัวจริง แต่ด้วยอายุบวกกับประสบการณ์ที่ยังน้อย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่มาดูเอเก้นั้นจะตกไปเป็นตัวสำรองของเชลซีในยุคนี้ แต่ถึงกระนั้นฝีเท้าและความไวของโนนี่มาดูเอเก้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับที่จะสามารถเปลี่ยนเกมให้กับเชลซีได้ และเขานั้นคือหนึ่งในแนวรุกอนาคตไกลของทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอย่างแน่นอน แนวรุกสุดโหดของเชลซีคนที่สามได้แก่ มิไคโล มูดริค ปีกดาวโลดทีมชาติยูเครนวัย ยี่สิบสอง ปี โดยสำหรับมิไคโล มูดริค เชลซีนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สามสิบ ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวเขามาร่วมทัพ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมามูดริคนั้นได้ลงเล่นให้กับเชลซีไปแล้ว สิบเจ็ด นัด ทำไปได้ สอง แอสซิสต์ และฝีเท้าของเขานั้นมาดูจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียว ซึ่งในฤดูกาลนี้เชื่อว่ามิไคโล มูดริค ที่ได้มีโอกาสปรับตัวเข้ากับศึกพรีเมียร์ลีกบ้างแล้ว น่าจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าระบบของเชลซีภายใต้การคุมทัพของโปเชตติโน่นั้นลงตัว และมูดริคสามารถโชว์ฝีเท้าได้คุ้มค่ากับเงินค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร เกมรุกของเชลซีนั้นจะน่ากลัวเป็นอันดับต้นๆในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน แนวรุกสุดโหดของเชลซีคนที่สี่ได้แก่ ลาฮีม สเตอร์ลิง แนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปี โดยในรายของลาฮีม สเตอร์ลิง เชลซีนั้นคว้าตัวเขามาร่วมทัพตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้ว ด้วยค่าตัว ห้าสิบหก ล้านยูโร ซึ่งจากการลงสนามรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัด สเตอร์ลิงนั้นซัดไปได้ถึง เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ซึ่งมันถือว่าเป็นตัวเลขที่ดูดีที่สุดในบรรดาแนวรุกของเชลซีในฤดูกาลที่แล้ว และแน่นอนว่าด้วยฝีเท้าบวกกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของเขา มันทำให้ในฤดูกาลนี้ลาฮีม สเตอร์ลิงนั้นจะยังคงยึดเป็นแนวรุกตัวหลักของเชลซีในยุคสมัยของมาริซิโอ โปเชตติโน และเชื่อว่าสเตอร์ลิงจะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเช่นเคย และแล้วก็มาถึงแนวรุกสุดโหดของเชลซีคนที่ ห้า ได้แก่คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปี โดยสำหรับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู นี่คือแนวรุกตัวความหวังของเชลซีในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ แต่ทว่าเขานั้นดันมาโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า และนั่นมันทำให้เขาต้องพักรักษาตัวนานถึง สี่ เดือนเลยทีเดียว และการขาดหายไปของเอ็นคุนคูมันจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับเกมรุกของทัพสิงโตน้ำเงินครามอย่างแน่นอน เพราะว่าฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมของเอ็นคุนคูนั้น มันอันตรายเป็นอันดับต้นๆในทวีปยุโรปเลยก็ว่าได้ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาพิสูจน์มันมาแล้วหลังจากพาไอเบไลซิกป้องกันแชมป์เดเบโพเขาได้สำเร็จพร้อมกับผลงานการลงสนาม สามสิบหก นัดซัดไปมากถึง ยี่สิบสาม ประตูกับอีก หก แอสซิสต์